สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับผมช่างนุนะครับได้ไปตามต่อหรือว่าความฝันของพ่อใหญ่ดาวนะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมา ก็แสดงความยินดีนำกับทุกๆท่านนะครับผมที่ได้รับชมนะครับคลิปพ่อใหญ่ดาวนะครับเนาะงวดที่ผ่านมา เพิ่นก็ได้ฝันนะครับเนาะก็คือได้ตัวเลขมาก็คือ หกสองสามนะครับผมหกสองสามนะครับเพิ่นฝันว่าได้เห็นอ่าเครื่องบินนะครับเนาะเครื่องบินตกก็เลยได้ไปเห็นรหัสรหัสนะครับเพิ่นก็ได้ว่าเป็นหกสองสามนะครับปรากฏว่าเลขก็ได้ออกสามสองนะครับผมก็ถือว่าได้เข้านะครับเนาะตัวกลับนะครับถือว่าได้เข้ากันนะครับสำหรับตัวเลขนะครับผม ในงวดที่ผ่านมานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับช่างนุนะครับก็ได้ไปตามต่อนะครับได้ไปถามพ่อใหญ่ดาวนะครับว่าเพิ่นฝันแล้วบ่ พ่อใหญ่ว่าเพิ่นฝันแล้วนะครับผมจะเลยจะเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในมื้อนี้นะครับก็คือว่าในงวดประจำวันที่ สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่ะสำหรับนะครับมื้อนี้นะครับเพิ่นก็ได้ว่าได้ไปพ้อนะครับพ่อใหญ่นะครับเพิ่นก็ว่า ฝันดีนะครับเพิ่นว่ามื้ออื่นนี่ก็นะครับก็สิไปทอดงานกฐินพอดีนะครับเพิ่นก็ว่า ได้กลับหลังจากนะครับไปซอยร่วมบุญร่วมงานเพิ่นแล้วนะครับเพิ่นก็เลยกลับมา ก็เลยว่าได้มาฝันนะครับถือว่า ตัวเลขสิมานะครับตัวนี้แท้นะครับสำหรับพ่อใหญ่ว่า นะครับสำหรับนะครับตัวเลขนะครับความฝันหรือว่าเรื่องราวความฝันของพ่อใหญ่ดาวเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันว่านะครับกำลังกินข้าวอยู่หน้าบ้านนะครับผม กำลังอาแต่งข้าวนะกินกันนะครับหน้าบ้านกะกับลูกกับเมียนี่ละ จัดกับข้าวกับน้ำมานั่งนั่งนะครับนอนนั่งแล้วเพิ่นว่า บาดนี้นั่งไปสักพักกำลังสิกินข้าวนะครับเนาะกำลังสิกินข้าว ปรากฏว่าได้ยินเสียงเอิ้นนะครับเนาะเอิ้นพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นว่า บางเที่ยก็เอิ้นว่าพ่อพ่อนะครับบ้านเพิ่นก็เลยว่าผู้ใดเนาะมาเอิ้นแต่เพิ่นเอิ้นอยู่หน้าบ้านนะครับเอิ้นอยู่หลังบ้าน เอิ้นอยู่หลังบ้านเพิ่นก็เลยว่า ผู้ใดมาเอิ้นนะครับเพิ่นก็ว่า เสียงคุ้นๆนะครับปรากฏว่าเพิ่นมาส่องเบิ่ง ปรากฏว่าเป็นลูกชายนะครับเนาะลูกชาย นะครับลูกชายของพ่อใหญ่นั่นละเพิ่นก็มา แต่หันบ่ได้มาผู้เดียวนะครับเพิ่นว่า มานำหมู่เพิ่นเห็นแล้วแต่หันหมู่ของลูกชายเพิ่นนั่น เพิ่นว่ามันตายแล้วเด้เพิ่นว่า เพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นก็ในความอ่ารู้สึกเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็บ่ได้คิดย้านดอกนะครับเนาะเพราะว่า หมู่ของลูกชายนี่มันก็เคยนะครับมามาเล่นมากินข้าวกินน้ำมาเล่นนะครับอยู่บ้านประจำ เพิ่นว่าบ้านนี้นะครับอ่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เลยว่า พ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นว่า อันมีข้าวมันไก่อยู่บ่เพิ่นว่าจั่งซี้ บาดนี้ปรากฏว่าพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่ดาวเพิ่นว่ากำลังอีหลีนะครับกำลังสิกินข้าวมันไก่อีหลี ปรากฏว่าเพิ่นก็เลยว่าห่อให้นำเด้อเพิ่นว่า ห่อให้นำแล้วก็อย่าลืมน้ำซุปเด้อเพิ่นว่าหมู่หมู่ของลูกชายนะครับที่ว่าเพิ่นตายนั่น บาดนี้นะครับบาดนี้ลูกลูกชายเพิ่นนั่นก็เลยถามหมู่นะครับว่ามึงสิห่อไปไสล่ะเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่ากูสิห่อกลับบ้านเพิ่นว่าบาดนี้นะครับพ่อใหญ่ได้ยินพ่อใหญ่ก็ฮู้นะครับเนาะ ลูกเพิ่นก็ฮู้อยู่ดอกนะครับเนาะว่า ตายไปแล้ว เพิ่นก็เลยมานะครับเพิ่นก็เลยว่า พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยถามไปอีกนะครับสิห่อไปบ้านได้ล่ะนะครับ พอเว้าแล้วเพิ่นก็ยิ้มนะครับเนาะบาดนี้ผู้นั้นนะครับคนที่ว่าเพิ่นได้อ่าตายไปแล้วคือว่าหมู่ลูกเพิ่นนั่น เพิ่นก็บ่ตอบเพิ่นก็มีแต่ยิ้มบาดนี้เพิ่นก็เลยให้นะครับเนาะให้ ข้าวอ่าข้าวมันไก่นะครับตักใส่ถุงให้นะครับแล้วก็ห่อน้ำซุปนะครับตักใส่ถุง พอให้เรียบร้อยแล้วนะครับบัดเพิ่นก็เลยถามว่าสิไปส่งอยู่ไสล่ะเพิ่นว่า บ้านบ้านอยู่ไสล่ะเพิ่นถามจังซี่บาดนี้หมู่ก็เลย อ่าลูกของเพิ่นนั่นก็เลยยิ้มนะครับยิ้มก็บ่ได้ตอบเพิ่นว่านี่ล่ะไปส่งนี่ล่ะเพิ่นว่า ปรากฏว่านะครับพอได้กับข้าวแล้วข้าวมันไก่แล้วน้ำซุปแล้ว ลูกเพิ่นน่ะก็เลยพาขึ้นรถนะครับขึ้นรถปิกอัพของเพิ่นนั่นล่ะของลูกพ่อใหญ่ดาวนั่นล่ะขึ้นไปนะครับบาดนี้พอขึ้นไปแล้วนะครับ เพิ่นก็บ๊ายบายมือใส่นะครับเพิ่นก็ยกมือบ๊ายบายใส่เพิ่นว่าจั่งซี้ ยกมือบ๊ายบายใส่พ่อใหญ่ดาวพ่อใหญ่ดาวก็เลยยิ้มเพิ่นก็เลยนะครับเพิ่นก็คิดว่า สิพากันไปส่งอยู่ไสมันตายแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้บ้านมันสิกลับบ้านสิกลับไปไสหลังจากหันนะครับ พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยนะครับย่างไปหน้าบ้าน ก็เลยว่าได้ไปกินข้าวนั่นแหละครับเนาะไปกินข้าวต่อเพิ่นก็มานั่งคิดแปลกนะครับบัดนี้เพิ่นก็เลย นะครับผมพอตื่นเช้านะครับยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็เลยมาเล่าความฝันนะครับสู่ อ่ายายเพิ่นฟังนะครับคือว่าแฟนเพิ่นนั่นล่ะฟังเพิ่นก็เลยว่าบ้าคือฝันแนวนี้เพิ่นว่าฝันว่าอ่า หมู่ของลูกชายนั่น ผู้ที่มันตายไปแล้วนั่นจังใดได้มามาเข้าฝันได้มาบอกว่า อ่าอยากกินข้าวมันไก่นะครับแล้วก็อยากกินน้ำซุปนะครับเนาะเอาห่อน้ำซุปให้นำเพิ่นว่าจั่งซี้ บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าบาดนี้ตอนมันสิไปนั่นมันบอกว่ามันสิกลับบ้าน บ่ฮู้ว่าสิกลับบ้านหม้องใดล่ะถามก็บ่บอกว่าสิไปบ้านบ้านอยู่ไสนะครับเนาะเพิ่นก็อยากรู้คือกันเนาะเพราะว่าคนตายไปแล้วนั่นไปอยู่ไสนะครับผมแต่ในความฝันนั่นเพิ่นบ่ได้คิดย้านบ่ได้คิดหยังนะครับเนาะก็คือจังว่าคนเคยคุ้นเคยกันนะครับ เพิ่นก็เลยมาว่าบ้ามันขึ้นรถไปแล้ว บัดพอออกรถไปแล้วเพิ่นยกมือบ๊ายบาย นะครับหมู่เขารู้นั่นยกมือบ๊ายบายเพิ่นแล้วก็ยิ้มใส่ คือหน้าตานี่ อิ่มเอิบนะครับอิ่มนะครับคือเปรียบเสมือนว่า ได้ของไปอยากไปกินแล้วนะครับก่อนสิกลับบ้านเพิ่นก็เลยว่าหรือว่านะครับเลขงวดนี้นั่น ถ้าบ่มาอายุก็คือ มาทะเบียนรถแท้เพราะว่าเพิ่นหลังขึ้นรถไปแล้วเพิ่นบ๊ายบายเพิ่นบ๊ายบายใส่นะครับผมแล้วเพิ่นเพิ่นก็เปิดไฟในรถนำนะครับผมเพิ่นก็เลยมื้อนี้สำหรับพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่ดาวก็เลยว่าสิเอาตัวเลขหรือว่าแนวทางนะครับในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านถือว่า มาตามต่องวดต่องวดกาวาได้นะครับผมสำหรับนะครับตัวเลขทะเบียนรถนะครับเนาะทะเบียนรถที่ว่าเพิ่นว่าได้นั่งไปของลูกชายนั่นที่ว่าหมู่ของลูกชายที่ว่าเพิ่นได้เสียชีวิตแล้วเพิ่นได้นั่งไปแล้วก็ยกมือให้บ๊ายบายนะครับก็คือ สามสี่หกหก นะครับผม สามสี่หกหก หรือว่าท่านผู้ชมนะครับสิตัดเลนสองตัวนะครับอาจจะเป็น สามสี่ นะครับ สามหก นะครับหรือว่า สี่หก หรือว่าอาจจะเป็น หกหก ก็ได้นะครับเนาะ หกหก นะครับแล้วก็ระวังไว้สำหรับเลขหกกับเลขเก้านะครับผมเผื่อมันเปลี่ยนกับหัวกันอาจจะเป็น สามสี่เก้าเก้า นะครับผมหรือว่าท่านผู้ชมก็สามารถตัดเลนทั้งสองตัวหรือว่าสามตัวได้นะครับผม แล้วก็สำหรับนะครับอายุนะครับหมู่ของลูกชายนะครับที่ว่าของพ่อใหญ่นั่นเพิ่นบอกว่า เสียชีวิตนั่นช่วงอายุ สามสิบห้า ปีเพิ่นว่านะครับผมถือว่า สามสิบห้า ปี เพิ่นว่า สามสิบห้า ปีก็ถือว่านะเลขอายุกับเลขทะเบียนรถก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าหยังเพิ่นบอกว่าบางเที่ยก็อาจสิผีบอกลงคนบอกขึ้นก็ได้นะครับเนาะมันก็เป็นทั้ง สาม สี่ สาม สี่ สาม ห้า สาม หก นะครับเนาะทั้งขึ้นทั้งลงนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นตัวเลขหรือว่าแนวทางของพ่อใหญ่ดาวนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ให้พิจารณากันในงวดวันนี้นะครับหรือว่าในมื้อนี้หรือว่าในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะกะ กับความฝันกับพ่อใหญ่ดาวนะครับกับมื้อนี้กับบรรยากาศนะครับเนาะช่วงบ่ายๆนะครับเนาะได้ไปตามต่อพ่อใหญ่มาให้แล้วช่วงเช้าเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นกะกำลังนะครับเฮ็ด อาบุญกฐินนะครับกำลังตั้งกองซอยกับอ่าหมู่บ้านชาวบ้านอยู่เพราะว่ามื้ออื่นนะครับเพิ่นก็สิได้ไปทอดนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงงานบุญกฐินนะครับผมหลายวัดหลายวานะครับเพิ่นก็ได้เอานะครับตัวเลขหรือว่านะครับที่ว่ายอด อากฐินเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับช่างนุนะครับเนาะถ้ามีเวลาก็สิพยายามไปตามให้นะครับสำหรับเรื่องราวความฝันนะครับผม สำหรับนะครับเนาะหลายคนหลายท่านนะครับเพิ่นก็ได้ถามกันเข้ามานะครับว่าเรื่องราวความฝันที่ว่าช่างนุนะครับไปตามมาให้นั่นเพิ่นฝันมื้อใดสำหรับฝันพ่อใหญ่ดาวนะครับเนาะ ช่างนุไปตามมาให้ก็คือวันที่สี่นะครับเนาะวันที่สี่เผื่อบางคนเพิ่นได้เอาไปนะครับเนาะเอาไปเล่นทั้งฝั่งโขงนะครับเนาะบางคนเพิ่นก็ว่าช่องช่างนุนี่ส่วนมากมักแตกฝั่งโขงนี่บ่อยแห้งนะครับบ่ว่าที่ทั้งสองตัว หรือว่าสามตัวนะครับที่ว่าตัวเลขหรือว่าแนวทางที่ว่าช่างนุนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน บางเพิ่นก็เลยอยากถามนะครับเนาะว่า ฝันมื้อใดสำหรับฝันพ่อใหญ่ดาวนะครับเนาะช่างนุ ไปตามต่อมาให้ก็คือวันที่สี่นะครับเนาะเพิ่นฝันวันที่สี่นะครับบางครั้งนะครับช่างนุอาจสิตัดต่อหรือว่าแอดมินนะครับเพิ่นตัดต่อเพิ่นก็บ่ได้ลงเลยนะครับผมก็ขอฝากไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผู้ใดได้ครับได้เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวยกับแอดมินนำแน่กันแล้วกันนะครับผมสำหรับนะครับเรื่องราวความฝันหรือว่าตัวเลขแนวทางนะครับผมก็ย้ำไว้ตลอดอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็ได้รับชมแล้วกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเพราะว่าตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมสำหรับมื้อนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ